ตรงยอดพระธาตุนี้ได้ได้มีการเอ่อดูน้ำหนักของทองของอะไรตรงนี้ไหมครับ
ตัวนี้ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายอยู่อย่างนึงนะครับ ว่าตอนที่เอาไปเก็บแล้วเนี่ยไปไปเก็บไว้ที่นั่นนะครับ ผมผมก็มีมีความคิดอยู่อย่างว่า ไหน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 เราเอาลงมาแล้วเนี่ยเราน่าจะทำทำการบันทึกว่าส่วนไหนเป็นทอง
ครับ
คือพิสูจน์ให้ได้ว่าตรงไหนเป็นทอง ตรงไหนเป็นทองเหลือง ตรงไหน มามีส่วนที่แปลกปลอมที่เป็นวัสดุ
อืม
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเท่าที่ทราบณณวัน น่าจะเป็นเมื่อวานนะมั้งครับ ที่มีที่มีการส่งงานไปแล้วน่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับ วันนี้วันศุกร์ใช่ คือ เออวันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์น่าจะส่งงานเมื่อวันพฤหัสครับ
อืม
นะครับน่าจะส่งงานไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการพิสูจน์
อืม
ว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
นะครับ ผมผมเคยลองลองคุยว่า เออน่าจะเอาช่างทองนะครับมาวัดว่าหนาบางเท่านี้จีบขนาดนี้น้ำหนักโดยประมาณเท่าไหร่
อืม
คือไม่จำเป็นต้องเป๊ะอะครับ แต่ให้แต่ให้รู้ว่าน้ำหนักเนี่ยมันมีโดยประมาณ
ประมาณ
ครับคือ คือก็เสนออันนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อการ การ เอ่อเพื่อมันเป็นวิชาการนะครับเป็นประวัติศาสตร์
เป็นบันทึก
นะครับและข้อเนี้ยก็คือป้องกันคณะกรรมการทุกคนว่าของลงมาแล้วนะไม่มีการสูญหาย
อืม
นะครับ
แต่ว่าขั้นขั้นตอนเที่ยวนี้ยังยังไม่ได้ดำเนินการตรงนั้น
ทำไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเขาซ่อมซ่อมฉัตรทองคำเสร็จไปแล้ว
ครับ
ซ่อมเสร็จไปแล้ว เพราะนั้นพอซ่อมเสร็จไปแล้วเนี่ย มาถอดออกมานะครับก็ จะต้องทำใหม่
ครับ
ซึ่งซึ่งไม่สมควรเพราะว่าเท่าที่ทราบก็ใช้เงินประมาณแสนเก้า ในการทำปิดทองทั้ง ทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะว่าในส่วนที่เป็นทองเหลืองเราก็ต้องปิดเราก็ต้องปิดทองใหม่ นะครับแกนแกนต่างๆเราปิดทองใหม่หมดเลยด้วยทองคำเปลว
ครับ